สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยผมอาจารย์ออสตักศิลาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ครับ ก็มาชมดาวเด่นของวันเสาร์นี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็จากหลักวิชาของผมนะครับก็จะมาเจาะดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ดาวดวงแรกนะครับเป็นดาวอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ไว้ตรงกลางเลยนะครับมาตรฐานดาววันนั้นนะครับเป็นประและยังได้เป็นวรโคตรระวางครับ มาชมดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สองนะครับดาว พระราหูนะครับแปดนะครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับและยังได้เป็นนิจ และยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกครับ มาชมดาวเด่นดวงที่สามนะครับ ดาวศุกร์หกครับมาตรฐานดาววันนั้นเป็น อนุเกษตรสลับเรือนนะครับและยังได้เป็นอุจจาวิราชครับ มาชมดาวเด่นดวงที่สี่ครับ ดาวพุธสี่ครับ มาตรฐานดาววันนั้นนะครับเขายังเขาได้เป็นเขาได้ตำแหน่งระวางบริสุทธิ์ครับ มาชมดาวเด่นดวงที่ห้านะครับดาวเสาร์นะครับ เสาร์เจ็ดนะครับมาตรฐานดาวเป็นเกษตรครับ และดวงสุดท้ายนะครับของผมนะครับ ดาวอังคารนะครับ สามนะครับมาตรฐานดาวเป็น ประและเป็นราชาโชคด้วยครับ ก็ครบแล้วเลขของผมทั้งหกดวงท่านผู้ชมก็สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับ โดยเฉพาะมาเลฮานอยครับ ส่วนผมก็จะมาจับให้กับท่านผู้ชมเช่นเคย ที่ผมชอบนะครับ ดาวอาทิตย์หนึ่งครับ ก็เอาหนึ่งมาจับนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ดาวพระราหูนะครับก็เอาแปดมาจับนะครับแปดหก แปดสี่ แปดเจ็ด แปดสามครับและอีกดวงหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ดาวศุกร์หกนะครับ ก็เอาหกมาจับนะครับหกสี่หกเจ็ด หกสามก็ครบแล้วนะครับ ส่วนท่านผู้ชม ชอบตัวของผมนอกเหนือจากนั้นท่านก็สามารถมาจับเพิ่มมาได้ครับ ส่วนผมจะมาให้ตัววิ่งตัวลูดให้กับท่านผู้ชม สองดวงเช่นเคยครับที่ผมชอบเด่นที่สุด ดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดาวราหูแปดนะครับ วิ่งลูดของวันเสาร์นี้นะครับ ฮานอยมาเลครับหนึ่งแปดนะครับ ก็หวังว่าเลขของผมจะทำให้กับท่านผู้ชม เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภกันนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับดูคลิปย้อนหลังของผมด้วยนะครับ ท่านก็ไปดูว่าตัวเลขของผมเข้ายังไงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าเกือบทุกๆวันนะครับก็ฝากท่านผู้ชม เข้าดูด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ ก็ฝากช่อง ทาง YouTube ของผมอีกช่องหนึ่งนะครับ เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับฝากติดตามกันด้วยครับ ส่วนท่านผู้ชม ท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขของผมชอบแนวทางการวางตัวเลขของผมผมก็มีลิงก์ไลน์กลุ่ม เชิญท่านเข้ามาครับก็มีใต้คลิปนี้ท่านก็กดเข้ามาและอีกช่องทางหนึ่งเป็นเบอร์ไลน์ของผมนะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ด ก็ทักมาครับผมก็เชิญท่านเข้ากลุ่มครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของผมครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ